สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมชื่ออำนาจทองไทย ผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมพนักงานขับรถบริษัทสแกนเนียสยามจำกัด วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานรถบรรทุก XT Range รุ่นใหม่ P460 A6x4NA นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างถูกวิธี และก็มีความปลอดภัยครับผม ลำดับแรกนะครับเราก็จะทำการตรวจเช็คประจำวันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการออกรถ ขั้นตอนที่1นะครับเราบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่งที่3นะครับเพื่อเปิดระบบไฟต่างๆนะครับ ที่ หน้าจอแสดงผลนะครับเรามีเมนูอยู่4ตัวด้วยกัน นะครับ ตัวที่1ก็คือเมนูรูปหัวรถนะครับเพื่อจะบอกในเรื่องของ การใช้ Diff Lock แล้วก็ การถ่ายเทน้ำหนัก นะครับ เมนูที่2ก็คือเมนูรูปพวงมาลัยนะครับก็จะแสดงถึงข้อมูลการขับขี่นะครับระยะทางแล้วก็ ปริมาณการใช้น้ำมันต่างๆเมนูที่3เป็นเมนูมาตรวัดนะครับ ซึ่งก็จะบอกเรื่องของข้อมูล นะครับแรงดันแบตเตอรี่แรงดันไดชาร์จ นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน แบบเรียลไทม์แล้วก็ ในเรื่องของ แรงดันลมของระบบเบรกนะครับ เมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเมนูรูปประแจ นะครับ เราก็เลื่อนไปทางขวานะครับ Start up check นะครับ เราก็กดโอเคเข้าไปเลย นะครับอันดับแรกเราก็ต้องตรวจเช็ค Engine Oil Level นะครับดูระดับ ของน้ำมันเครื่องนะครับกดโอเค นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำมันเครื่องเราแถบสีเขียวอยู่ที่ตำแหน่ง Max นะครับแล้วก็บอกว่า Engine Oil โอเคนะครับ กดย้อนกลับ นะครับเลื่อนลงเมนูที่2ดู Clutch Disc นะครับก็คือความหนาของผ้าคลัตช์นะครับตอนนี้ 100% ย้อนกลับ เลื่อนลงนะครับเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะบอกระยะทาง 498 กิโลนะครับ จะต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อบำรุงรักษานะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้เราตรวจเช็คเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับเบรกมือ นะครับอยู่ในตำแหน่ง parking นะครับ แล้วเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์มาแล้วเนี่ยครับ หน้าจอก็จะบอก ในเรื่องของกระแสไฟของไดชาร์จนะครับตอนนี้ อัลเทอร์เนเตอร์ปั่นไฟอยู่ที่ 27.6 โวลต์นะครับ กดขึ้นนะครับเพื่อเราจะดู rate อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน นะครับลิตรต่อชั่วโมงตอนนี้นะครับรถเรานะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ ใช้น้ำมันนะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 1.5 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ เลื่อนลงหน้าที่ 3 ก็คือเป็นระบบลมนะครับเราตรวจเช็คระบบลม วงจรที่ 1 เบรกหน้า วงจรที่ 2 เบรกหลังวงจร P ก็คือ parking เบรกมือนะครับ กดลงนะครับเป็นแรงดันของน้ำมันเครื่องนะครับตอนนี้อยู่ที่ 3.6 บาร์ กดลงก็จะเป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังตอนนี้มี 16% นะครับหรือจะสามารถ ขับขี่ได้อีก140 กิโล นะครับ ลำดับถัดมานะครับเป็นข้อมูลการขับขี่ นะครับเมนูรูปพวงมาลัย นะครับ เมนูแรกนะครับเป็นความเร็วแบบดิจิตอลนะครับ เลื่อนลงเมนูที่ 2 เป็นการควบคุมความเร็วอัตโนมัติในทางราบ แล้วก็ การควบคุมความเร็ว ลงเขาลาดชันนะครับด้วย Retarder นะครับ Downhill Speed Control เลื่อนลงหน้าที่ 3 นะครับ บอกในเรื่องของ ปีเดือนวัน ที่เราทำการรีเซ็ตข้อมูลนะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นระยะทางรวมที่เราทำการรีเซ็ตมา บรรทัดสุดท้ายก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับ กดลงหน้าที่ 4 นะครับจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวเลข 203.9 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหน่วยกัน นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 2 เป็น อัตราเฉลี่ยนะครับ 5.5 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เลื่อนลงนะครับ หน้าที่ 5 เป็นยอดการใช้น้ำมันรวมนะครับ 5.7 ลิตร นะครับบรรทัดที่ 2 เป็น IDL นะครับย่อมาจาก idling ก็คือ ยอดการใช้น้ำมัน 3.9 ลิตรในขณะที่ สตาร์ทเครื่องแล้วก็รถหยุดนิ่งนะครับ บรรทัดสุดท้ายก็คือ PTO นะครับ 00 เลื่อนลงหน้าที่ 6 นะครับ เป็นเวลานะครับเวลารวม 1 ชั่วโมง 1 นาทีนะครับแล้วก็เวลาที่ หยุดอยู่กับที่นะครับ 52 นาทีนะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ PTO ไม่มีนะครับ กดลงหน้าสุดท้ายนะครับ เป็นข้อมูลการขับขี่ในเรื่องของคะแนนนะครับคะแนนที่ได้จากการขับขี่ นะครับบรรทัดบนสุดนะครับ เป็น คะแนนสำหรับการ coasting นะครับ การใช้แรงเฉื่อยนะครับ การ ขับรถให้ลื่นไหลนะครับ ในขณะขับขี่ลงเนินนะครับ ยังไม่ได้คะแนน บรรทัดที่ 2 เป็น คะแนนการเบรกนะครับ การใช้เบรกได้ 1 ดาวนะครับ 25% นะครับ บรรทัดล่างสุดเป็น คะแนน anticipation ในเรื่องของการคาดการณ์นะครับ การเว้นระยะห่างรถคันหน้าได้ 1 ดาวนะครับ 20% ถ้าเราต้องการรีเซ็ตนะครับ เราก็เลื่อนมาที่ Fuel Consumption นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ จะมีคำว่า Reset นะครับ กดโอเคอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลื่อนขึ้นคำว่า yes นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ก็จะทำการลบข้อมูล นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนหน่วย นะครับ หน่วยลิตรต่อ 100 กิโล นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหน่วยที่เมนูรูปประแจ นะครับ พอเข้าเมนูรูปประแจนะครับ เลื่อนลงที่เมนูที่ 4 นะครับคำว่า display นะครับ display แล้วก็กดโอเค นะครับ พอเข้ามาใน display แล้วเนี่ยเมนูที่ 1 ก็คือ unit นะครับ หน่วย นะครับ หน่วยต่างๆ ก็คือ การตั้งค่านะครับ กดโอเคเข้าไปอีกที นะครับ จะมีหน่วย Imperial หน่วย Metric แล้วก็ Customize นะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ Customize แล้วก็ติ๊กโอเคนะครับ ให้เป็นสีเขียว แล้วก็เลื่อนมาที่ Adapt Unit นะครับ ในการเปลี่ยนแปลงหน่วยนะครับ แล้วเข้ามาในการเปลี่ยนแปลงหน่วยนะครับ มีคำว่า Reset หน่วยนะครับ และมีระยะทาง แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ Fuel Consumption Distance นะครับเรทน้ำมันที่เป็นระยะทาง แล้วก็กดโอเค ตอนนี้เขาติ๊กอยู่ที่ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ เราก็เปลี่ยนหน่วยนะครับ มาเปลี่ยนที่ กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วเราก็ติ๊กโอเค นะครับ พอติ๊กเรียบร้อยแล้วเราก็กดย้อนกลับ นะครับ ทีนี้เราจะมาดู ที่ เมนูรูป พวงมาลัยของเรานะครับตอนนี้เมนูรูปพวงมาลัยของเราเปลี่ยนแล้วครับ เป็นหน่วย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันกิโลต่อลิตรแล้วนะครับ ซึ่งจะสะดวก ต่อการ คำนวณนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ทริปรูปพวงมาลัยนะครับ เป็นข้อมูลการขับขี่ทริปหนึ่งนะครับ รถสแกนเนียนะครับมีอยู่ 3 ทริปด้วยกันนะครับ ทริปที่ 1 อยู่ในเมนูรูปพวงมาลัย ส่วนทริปที่ 2 กับทริปที่ 3 นะครับ อยู่ที่เมนูประแจนะครับ ไปทางขวาสุดนะครับ แล้วเลื่อนเป็นเมนูที่ 2 นะครับ Auxiliary Trip Computer นะครับ เพื่อเราจะต้องตั้งค่าทริปที่ 2 ทริปที่ 3 ของเรานะครับ กดโอเคเข้าไป นะครับ ก็จะเขียนคำว่าทริป2กับทริป3นะครับทริป2เนี่ยเอาไว้สำหรับ รวบรวม นะครับระยะทางรวบรวม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรวบรวมยอดการใช้น้ำมันแล้วก็เวลารวมของเรานะครับไปกลับ นะครับจะให้เรา มีข้อมูลในการขับขี่นะครับ กดโอเคนะครับเลื่อนขึ้นคำว่า yes นะครับก็จะลบข้อมูลเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก่อนจะออกเดินทางเราก็รีเซ็ต นะครับทริป1ก็คือเมนูรูปพวงมาลัยแล้วก็ทริป2เมนูรูปประแจด้วยนะครับเราจะได้มีข้อมูลไปกลับ ให้เรา ส่วนทริป3นะครับก็จะเป็นข้อมูล นะครับที่เก็บไว้นะครับรายงานรายสัปดาห์รายเดือนให้เราได้นะครับ ก็จะมีวิธีการรีเซ็ตเหมือนกันนะครับส่วนทริป3เนี่ยก็จะมีรหัสนะครับสำหรับป้องกันการลบนะครับเราก็สามารถไปตั้งได้ นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับเมนูรูปหัวรถนะครับก็จะบอกในเรื่องของการใช้ Diff Lock นะครับ step ที่ 1 ก็คือ Diff Lock Tandem Bogie นะครับแล้วก็ Diff Lock step ที่ 2 ก็คือ Diff Lock เพลาขับที่ 1 แล้วก็เพลาขับที่ 2 นะครับ เลื่อนลงก็จะเป็นความสูงของแชสซี นะครับเราสามารถปรับระดับความสูงของแชสซีได้นะครับ ตอนนี้ระดับความสูงของแชสซีนะครับอยู่ สูงมาจากตำแหน่งปกติก็คือบวก 10 นะครับเราสามารถกดปุ่ม นะครับยกเลิกนะครับให้อยู่ในระดับปกติได้นะครับ พอเรากดปุ่ม ยกเลิกปุ๊บเนี่ยตัวรถก็จะกลับเข้าสู่ สถานะ ความสูงมาตรฐานปกตินะครับไฟสีเหลืองก็จะดับลงนะครับฉะนั้นเราต้องเช็ค ความสูงของตัวรถเราทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะออกรถ จะสังเกตได้ว่าหน้าจอแสดงผลนะครับมีบรรทัดบนเพื่อที่จะสามารถแทรก นะครับ ข้อมูลที่ พนักงานขับรถต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการ เอา มาตรวัดลมนะครับมาโชว์ เราก็เลื่อนเมนูไปที่ ระบบลมนะครับ แล้วเราก็กดโอเคเข้าไปนะครับจะมีคำว่า insert field นะครับให้เรากดโอเค นะครับ แถบวงจร ลม เบรกหน้าแล้วก็ วงจรลมเบรกหลังนะครับก็จะโชว์ที่ เมนูย่อยนะครับ ให้เราเห็น นะครับ ซึ่งก็จะสะดวกสบายในการ ดูข้อมูลนะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์ อัจฉริยะ OptiCruise ของ Scania ก้านควบคุมจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัย นะครับสัญลักษณ์ที่โชว์ก็คือ N เกียร์ว่าง นะครับ D ก็คือ drive นะครับก็คือเกียร์ขับ นะครับ เกียร์ขับเนี่ยก็จะมีระบบ 2 ระบบ นะครับที่จะช่วยในการเปลี่ยนเกียร์ก็จะมี Automatic ก็คือแบบอัตโนมัติ ตัว A นะครับ แล้วก็ตัว M ก็คือ Manual Mode นะครับ Manual Mode เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเราเอง นะครับ ซึ่งเกียร์เดินหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 12 เกียร์ด้วยกัน นะครับ ถ้าเราจะต้องการเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเราใน Manual Mode นะครับ เราก็ต้อง shift เกียร์ในทิศทางบวกนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเกียร์นะครับที่หน้าจอก็จะบอกเป็นเกียร์2 shift ขึ้นเนี่ยหน้าจอก็จะบอกเป็นเกียร์3นะครับ ถ้าเรา shift ลง นะครับก็จะเป็นเกียร์2 shift ลงก็จะเป็นเกียร์1นะครับ ซึ่งระบบเกียร์นะครับก็จะมีเกียร์คลานนะครับเกียร์อัตราทดต่ำ นะครับ crawler นะครับมี2เกียร์นะครับ shift ลง จะเป็น crawler high นะครับ แล้วก็ shift ลง ก็จะอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น crawler low นะครับ เกียร์คลานอัตราทดต่ำนะครับเอาไว้ใช้ในการออกตัวบนทางลาดชัน นะครับหรือว่าออกตัวรถหนักนะครับ shift ขึ้นก็จะเป็น CH shift ขึ้นอีกทีก็จะเป็นเกียร์1นะครับ ที่มุมบนด้านขวาก็จะบอกระบบเปลี่ยนเกียร์เป็น manual อยู่ตอนนี้นะครับให้เรากดหัวเกียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตัว A นะครับก็คือระบบเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งเราก็แนะนำให้ใช้ระบบ เปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับจะสะดวกกว่านะครับ บิดมา ตรงกลางนะครับ N ก็คือ neutral นะครับเกียร์ว่าง เกียร์ถอยนะครับเราต้องดันปลอกเกียร์เข้าหาแกนพวงมาลัยนะครับแล้วก็บิดไปข้างหลัง นะครับจะมีสัญลักษณ์ตัว R ก็คือ reverse นะครับ ที่หน้าจอนะครับก็จะโชว์ว่า R2 นะครับก็คือถอยเร็วนะครับให้เรา shift ลง นะครับให้เป็น R1 นะครับ ก็จะถอยช้านะครับแล้วก็มี กำลังแรงบิดที่สูงกว่านะครับ ถ้าเราต้องการถอยแบบนุ่มนวลในการถอยแล้วจะต่อกับ หางเทรลเลอร์นะครับ ถอยนุ่มนวลนะครับเรากดคันเกียร์แช่ไว้1วินาที นะครับ ที่หน้าจอก็จะบอกคำว่า RM นะครับก็คือเข้าสู่ Maneuvering Mode นะครับก็จะถอยอย่างนุ่มนวล นะครับ บิดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่เกียร์ว่างนะครับ เดินหน้านะครับเกียร์เดินหน้าก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับถ้าเราต้องการเดินหน้านุ่มนวลเราก็ เข้าเกียร์1นะครับแล้วก็กดคันเกียร์แช่ไว้1วินาทีนะครับก็จะมีคำว่า AM นะครับสัญลักษณ์ M ตัวเล็ก นะครับก็จะเดินหน้าได้อย่างนุ่มนวลเหมือนกันนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน นะครับ โดยการกดปุ่มรูปเฟืองที่พวงมาลัยนะครับ โหมดแรกก็คือโหมด Economy นะครับ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ จะแทนสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ จะมีสัญลักษณ์ Eco อยู่ที่มุมบนด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดสีขาวนะครับ ก็คือโหมด Standard ก็คือ โหมดสำหรับวิ่งทางราบนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้านะครับ โหมด Power นะครับ ไว้สำหรับการขับขี่ขึ้นภูเขาลาดชันนะครับ ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยสามารถเลือกโหมดแล้วก็ ให้ถูกกับ เส้นทางให้เหมาะสมกับการขับขี่ของเราได้นะครับ ลำดับต่อไปเป็นการควบคุม ระบบเบรกเสริม Retarder และระบบเบรกเครื่องยนต์ Exhaust Brake นะครับ เบรกไอเสีย ผมจะเริ่มต้นที่ การควบคุม Retarder ก่อนนะครับ การควบคุม Retarder เนี่ยสามารถควบคุมได้ 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ก็คือ Manual นะครับ แบบที่ 2 ก็คือกึ่งอัตโนมัติ และแบบที่ 3 ก็คือ Downhill Speed Control ก็คือการควบคุมอัตโนมัติความเร็ว สามารถควบคุมความเร็วขณะลงเขาลาดชันได้นะครับ เรามาเริ่มต้นที่ แบบ manual ก่อนนะครับ ซึ่งการควบคุม Retarder แบบ manual นะครับ มี การควบคุมนะครับทั้งหมดเนี่ย5ระดับ นะครับ อยู่ที่ การควบคุมเดียวกันกับ คันเกียร์ Opticruise เลยนะครับ ซึ่งเราก็ control ทีละ step นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 20% นะครับ step ที่ 1 20% นะครับ เพื่อให้รถมันชะลอลงนะครับ แล้วก็ เพิ่มขึ้นอีก 20% เป็น 40 นะครับ เป็นลำดับที่ 2 นะครับ ลำดับที่ 3 ลำดับที่ 4 80% ลำดับที่ 5 100% นะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยเบรกไอเสียก็จะทำงาน อัตโนมัติช่วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย รอบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะต้องทดเกียร์ต่ำลงนะครับ รอบเครื่องยนต์น่ะจะต้อง อยู่ในโซนสีน้ำเงินนะครับ 2,000 ถึง 2,200 รอบเนี่ย เวลาเราใช้งานเบรกไอเสีย นะครับ หรือใช้งาน retarder นะครับ ในระดับต่างๆเนี่ยก็จะให้พลังเบรกนะครับสูงสุด นะครับ นี่ก็เป็นการควบคุม retarder แบบ manual นะครับ การควบคุม retarder แบบที่ 2 ก็คือแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เราจะเปิดสวิตช์ สีเขียวๆนะครับ retarder ให้เป็น AUT นะครับ Automatic นะครับ ซึ่งเวลาเราลงเขาลาดชันแล้วเราทดเกียร์ต่ำนะครับ รอบเครื่องเราอยู่ที่ 2,000 โซนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เราแตะเบรกนะครับ retarder ก็จะคำนวณแล้วก็จะทำการเบรก นะครับ retarder อัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะสะดวกสบายนะครับ พร้อมกันนั้นเราสามารถเปิดสวิตช์นะครับ Automatic Exhaust Brake ได้นะครับ เราก็จะ มีการ เบรกด้วยระบบ retarder นั้นแล้วก็เบรกด้วย เบรกไอเสียของเครื่องยนต์นะครับทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับ การควบคุม retarder แบบที่ 3 เราเรียกว่า downhill speed control นะครับ เราจะเซตความเร็วแล้วก็ลดความเร็วลงด้วยระบบอัตโนมัติ นะครับทำงานคู่กันระหว่างเบรกไอเสีย retarder แล้วก็ระบบเกียร์ Opticruise นะครับ เพื่อที่จะทำให้รถของเรา มีความเร็วที่เหมาะสม โดยที่เราสามารถตั้งค่าความเร็วของเราได้ ทำให้เราขับขี่ลงเขาได้อย่างปลอดภัยนะครับ การเปิดใช้งาน ลำดับที่ 1 เรากดรูปเฟืองนะครับ แล้วเลื่อนลง ให้เป็นหน้าที่ 2 ก็คือการควบคุม cruise control นะครับ เลื่อนขวานะครับ เลื่อนขวามานะครับ ให้มันเป็นสีเขียวอยู่ที่สัญลักษณ์ Cruise Control นะครับ เป็นการเปิดใช้ Cruise Control ละ แล้วก็เปิดเบรกไอเสียอัตโนมัติ เปิด Retarder อัตโนมัติ แล้วเราก็สามารถ บังคับนะครับกำหนดความเร็ว นะครับ ที่ สัญลักษณ์ลบนะครับ ก็คือลดความเร็วลง นะครับ สัญลักษณ์บวกก็คือเพิ่มความเร็วขึ้น นะครับ เราจะกำหนด ความเร็วของรถนะครับ ในขณะที่เราขับขี่ลงเขาลาดชันได้นะครับทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กด ลูกศรย้อนกลับก็คือรีซูมนะครับกับค่าเดิม แล้วก็กดเลข0ตัวนี้นะครับ ก็คือยกเลิกนะครับ หรือเราเหยียบเบรกนะครับ ก็จะทำการ ยกเลิกระบบ การควบคุมความเร็ว Downhill Speed Control นะครับ ลำดับต่อไปเป็นการควบคุมความเร็วคงที่ นะครับ Cruise Control นะครับ โดยการเปิดใช้งานกดรูปเฟืองนะครับ แล้วเลื่อนลง นะครับ เลื่อน จากเลข0นะครับ ไปทางขวาให้ สีเขียวอยู่ที่สัญลักษณ์ Cruise Control นะครับ เราก็สามารถบังคับความเร็วคงที่นะครับ ในขณะขับขี่ได้นะครับ ที่เราวิ่ง ทางราบเราก็สามารถล็อกความเร็วคงที่ได้นะครับ กดลูกศรย้อนกลับก็คือ รีซูมกับค่าเดิม แล้วก็เลข0นะครับ ก็คือยกเลิก หรือเราเหยียบแป้นเบรกก็ยกเลิก การควบคุมความเร็วอัตโนมัติครับผม สวิตช์ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ สวิตช์แรกนะครับเป็นสวิตช์ที่ปรับระดับความสูงของแชสซีขึ้น นะครับแล้วก็ สวิตช์ปรับระดับความสูงของแชสซีลง ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มปรับ ความสูงของแชสซีขึ้นระดับที่ 1 ความสูงตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ ถ้าเราทำการเชื่อมต่อ ตัวหางเทรลเลอร์เรียบร้อย นะครับเราก็จะทำการยกเลิก ให้ระดับความสูงของแชสซีเราอยู่ที่ตำแหน่งมาตรฐานปกติ นะครับต้องกดปุ่มยกเลิกทุกครั้งนะครับ ปุ่มนี้ เป็นตัวช่วยในการออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold นะครับ ระบบก็จะเบรกรถไว้ให้เรานะครับ ใน 3 วินาทีแรกก็จะเตือนใน 5 วินาที ครบ 5 วินาทีก็จะทำการปลดเบรกให้เรา นะครับ แต่การใช้งานเนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกอยู่นะครับ พอเราปล่อยเท้าจากเบรกนะครับเราก็ต้องรีบแตะคันเร่งนะครับเพื่อที่จะปลดเบรกแล้วก็ เคลื่อนตัวรถออกจากไปข้างหน้านะครับ ก็จะช่วยให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม push to supply นะครับถ้าลมเราหมดลมเรา รั่วจากระบบนะครับต่ำกว่า 5.5 บาร์ เจ้า interlock valve ตัวนี้ก็จะเด้งออกมานะครับระบบรถก็จะล็อกทั้งหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาลมจากภายนอกนะครับต่อพ่วงเข้าไปในระบบนะครับโดยการเอาลมจากล้อยางเอาลมจากรถสแกนเนียคันอื่นนะครับเพื่อที่จะทำการปลดล็อก นะครับหรือถ้าเราปั๊มลมให้เต็มแล้วสตาร์ทเครื่องปั๊มลมเต็มแล้วเราต้องกดปุ่ม push to supply เข้าไปเองนะครับรถถึงจะออกตัวได้นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่ม trailer brake นะครับ ตัว ควบคุมตัวเบรกตัวเทรลเลอร์นะครับ การควบคุมระบบป้องกันการลื่นไถล traction control นะครับ สวิตช์ควบคุม traction control นะครับ ถ้าหน้าจอเราไม่โชว์สัญลักษณ์อะไรเนี่ยก็คือการเปิด ป้องกันการลื่นไถลแบบอัตโนมัติอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งาน นะครับถ้าเราจะขับ ขึ้นภูเขาลาดชันหรือว่าเส้นทางวิบากหรือว่าต้องการขับขี่เข้าเหมืองเนี่ยเราต้องกดปุ่ม นะครับให้เป็น traction control แบบ off road นะครับเป็น เส้นทางวิบากนะครับ ระบบเบรกไฟฟ้านะครับก็จะควบคุมนะครับ เพลาขับ นะครับเพื่อที่จะป้องกันการหมุนฟรีนะครับฟรีทิ้งของ ดุมล้อขับนะครับ ซึ่ง traction control off road เนี่ยก็จะ ช่วยให้เราผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะยกเลิกสู่ การขับ traction control แบบอัตโนมัติปกตินะครับ แนะนำให้ใช้ traction control แบบ off road นะครับ ในสถานการณ์ที่เราขับขี่ในเส้นทางทุรกันดารนะครับ การควบคุม ระบบขับเคลื่อน แบบ 6x4 นะครับ ตอนนี้ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบขับเคลื่อน 6x4 แบบ 2 เพลาอิสระนะครับ ถ้าเราต้องการขับเคลื่อนแบบ 2 เพลา นะครับ 6x4 เราต้องการควบคุม differential lock tandem bogie นะครับ เราต้องจอดรถให้สนิท แล้วเราก็ เปิดสวิตช์นะครับ ไปที่ differential lock tandem bogie นะครับ จะมีสัญลักษณ์กากบาทสีเขียวนะครับ ที่วงกลม ตรงกลางระหว่างเพลาขับที่ 1 กับเพลาขับที่2นะครับ ระบบก็จะส่งแรงบิดนะครับ ขับเคลื่อนไปที่เพลาขับที่ 1 50% ส่งแรงบิดไปที่เพลาขับที่ 2 50% นะครับ ให้เท่าๆกัน ทำให้มีการกระจายกำลังนะครับ เพิ่มแรงตะกุย เพิ่มแรงฉุดลาก ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ก็จะมีระบบถ่ายเทน้ำหนักนะครับ เพื่อเพิ่ม สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานให้กับเพลาขับที่1นะครับ แล้วก็เพิ่มสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานให้กับเพลาขับที่2นะครับ ในกรณีที่เราเจอสถานการณ์ที่ ขึ้นภูเขาลาดชัน แล้วก็ เส้นทางทุรกันดารนะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นเพิ่มสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน เพิ่มแรงกดเพื่อถ่ายเทน้ำหนักให้กับเพลาขับที่1นะครับ ปุ่มนี้เป็นการเพิ่ม แรงกด สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานให้กับเพลาขับที่2นะครับ กระจายแบบยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเรา ผ่านอุปสรรคไปแล้ว เราต้องการยกเลิกนะครับ ให้เพลาขับที่ 1 กับเพลาขับที่ 2 มีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน หรือมีแรงกดที่เท่ากัน เราก็กดยกเลิกนะครับ ให้อยู่ในค่ามาตรฐานที่หน้าจอก็จะปรับระดับ แรงกดที่เท่ากันนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็น differential lock นะครับเพลาขับ ที่ 1 ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ให้หมุนพร้อมกันนะครับ กรณีใช้ในติดลมนะครับ แล้วก็ เพลาขับที่2นะครับ differential lock ด้านซ้ายกับด้านขวา ให้ขับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้ขับขี่ต้องขับ ในลักษณะทางตรงเท่านั้นนะครับ การเปิดสวิตช์ใช้งานก็ควรให้รถจอดให้สนิทนะครับ ส่วนการยกเลิกนะครับ ก็สามารถบิดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ยกเลิกการ ใช้ differential lock tandem bogie นะครับ แล้วก็เราก็ยกเลิก traction control off road mode นะครับให้เป็น traction control แบบอัตโนมัติปกติ และนี่ก็เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 6x4 นะครับหรือ รถ2เพลา นะครับควบคุมด้วย tandem bogie แล้วก็มี hub reduction ช่วยในการเพิ่มกำลังขับเคลื่อนนะครับ คำสั่ง differential lock tandem bogie step ที่ 1 ก็คือ การกระจาย แรงบิดนะครับไปที่เพลาขับ ตัวที่ 1 50% แล้วก็เพลาขับตัวที่ 2 50% นะครับนี่คือคำสั่ง step ที่ 1 ของ differential lock tandem bogie นะครับ ส่วนคำสั่งที่ 2 ก็คือ differential lock drive axle ก็คือ differential lock เนี่ยจะล็อก ระบบเพลาขับเคลื่อนด้านซ้ายกับด้านขวาให้หมุนไปพร้อมกัน นะครับ แล้วก็ ล็อก differential lock ซ้ายกับขวาของเพลาขับที่ 2 หมุนไปพร้อมกันนะครับ ผู้ขับขี่ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ขับในทิศทางตรงเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราออกจากเส้นทางที่ทุรกันดารแล้วเส้นทางที่ลำบากติดหล่มแล้วเนี่ยเราก็ยกเลิกเป็น คำสั่ง step ที่ 1 ก็คือ differential lock tandem bogie แทนนะครับซึ่งก็จะกระจายกำลังนะครับแรงบิดไปที่เพลาขับที่ 1 กับเพลาขับที่ 2 50% แล้วก็ยกเลิกไปที่ตำแหน่ง0นะครับเข้าสู่ระบบขับเคลื่อน 6x4 แบบอิสระปกตินะครับ หลังจากที่ เรานำรถเข้ามาจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปก็คือลง parking brake นะครับ ปลดเกียร์ว่าง นะครับปิดแอร์ นะครับปิดพัดลม แล้วก็ทำการดับเครื่องยนต์ แล้วก็ทำการปิดสวิตช์ master switch นะครับให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการแนะนำการใช้งานรถสแกนเนียเบื้องต้นนะครับ ก็ขอให้ผู้ขับขี่นะครับศึกษาใน คู่มือประจำรถเพิ่มเติม แล้วก็ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับ